ได้เริ่มแล้วค่ะ
แต่ที่โอเค
โอ้โห คุณผู้ชมคะสวัสดีกันช่วงดึกๆแบบนี้เลย ไม่หยุดไม่พักกันจริงๆเราอยู่ที่
ตอนนี้ทำอะไรคะคุณข้าว
เราดูดไขมันค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ตอนนี้เราอยู่ห้องผ่าตัดของทางคิวคลินิกเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ น้ำสีเหลืองๆที่มันไหลออกมาตามสายยางแบบนี้ คือไขมันล้วนๆค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เห็นไหมว่าไขมันเนี่ยออกมาเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ไขมันส่วนที่เรากำลังดูดอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการดูดไขมันจากต้นแขนนั่นเอง คุณผู้หญิงท่านไหนคุณผู้ชายท่านไหนที่เรียกได้ว่าตัวเองมีไขมันนะคะ ที่สะสมบริเวณต้นแขนทำให้ต้นแขนใหญ่ต้นแขนย้วยหรือว่าต้นขาย้วยต้นขาใหญ่ ทุกส่วนในร่างกายตรงไหนที่ใหญ่ด้วยไขมันเราสามารถดูดออกได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ คุณหมอก็ยังดูดออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวแพนให้ดูนะว่าคุณหมอใช้ความปราณีตมากในการดูดนะคะ คุณหมอเนี่ยดูดไขมันนะคะ ประดุจโดยการเหมือนสีไวโอลินนะคะ เพราะคุณหมอเน้นว่าคนไข้ต้องพักฟื้นน้อยที่สุด คนไข้ต้องเจ็บตัวน้อยที่สุด คนไข้ต้องบวมช้ำน้อยที่สุดค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ความใส่ใจของคุณหมอในการผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยละเอียดมากๆนะคะ
โหอยากให้ดูมากเลยกับไขมันในสายเนาะเหลืองละมุนแบบนี้เลยเพราะว่าเราใช้เครื่อง
ค่ะ
Vaser ในการดูดไขมันนะ
ค่ะ
ซึ่งเครื่อง Vaser เนี่ยเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ขั้นสูงนะคะ ช่วยสลายไขมันทำให้ไขมันละลาย
ค่ะ
แล้วก็ไหลออกเบาๆแบบนี้โดยที่ไม่มีเลือดปนเลย
ค่ะ อ๋อ
โอ้โห
สุดยอดมาก คุณโอเลสวัสดีค่ะ คุณโอเลบอกว่ายานอนหลับไหมคะ เคสนี้ใช้เป็นเทคนิคยาสลบนะคะ ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์เลยนะคะ คุณโรสลินบอกว่าไขมันเหลืองๆเลยค่ะ สวัสดีคุณยุพาพรนะคะ สวัสดีนะ คุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับเราตลอดเลย ง่วงนอนกันไหมคะ ถึงง่วงนอนก็อย่าไปไหนนะ อยู่กับเราก่อน เพราะว่าวันนี้เคสเรายาวๆแน่นๆกันเลย
น้องข้าวจ๋าอยากให้ท่านผู้ชมดูเครื่อง Vaser จังของเราใช้เป็นเครื่องรุ่นไหนเอ่ย
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องดูดไขมันของเรานะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าเครื่อง Vaser ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เครื่อง Vaser นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องสีฟ้าๆแบบนี้ เป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุด และดูดไขมันออกมาได้เยอะที่สุดนะคะ คุณจัมเปอร์คะคุณจัมเปอร์ถามว่าเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณจัมเปอร์ค่ะ เพราะว่าในตอนที่เรานะคะทำการดูดไขมันเนี่ย คนไข้จะไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ คนไข้จะสลบตลอดในการดูดไขมันเลยนะคะ รู้ตัวอีกทีตื่นมาแขนเล็กแขนเรียวแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะคุณใบเฟิร์นบอกว่าเคสนี้ราคาเท่าไหร่ ดูดไขมันนะคะ เริ่มต้นเพียงจุดละ 9,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นนะคะ คุณณัตยาสวัสดีค่ะ คุณโรสลินขึ้นผู้แชร์แล้วน่ารักจริงๆเลยอ่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ ใครมีคำถามอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไขมันหรือเรื่องศัลยกรรมต่างๆนะคะ พิมพ์เข้ามากันได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งแผ่วอย่าเพิ่งแผ่วเพราะว่าน้องข้าวๆกับคุณหมอจ้ำก็ยังไม่แผ่วเลยทุกคนแบบเต็มที่ที่สุดดู หน้าตาพยาบาลของเราก็ยังไหวอยู่ไหวไหมขอสองนิ้ว ขอสองนิ้ว สุดยอดเก่งมากๆเลยพยาบาลคนสวยของเรานะคะ คุณผู้ชมคะโอ้คุณใบเฟิร์นบอกว่าแขนสองข้างกี่จุดคะถ้าแขนสองข้างก็คิดเป็นจุด คุณผู้ชมแขนสองข้างนะคะข้างหนึ่งก็คิดจุดหนึ่งข้างหนึ่งก็คิดจุดหนึ่งนะคุณผู้ชมทางบ้านนะถ้าสนใจนะคะ inbox เข้ามาทางเพจคิวคลินิกได้เลยนะคุณผู้ชมต้นแขนไงต้นแขนนะคะโอเคนะคุณเอิร์ธบอกว่าดูดไขมันหน้าท้องเท่าไหร่คะดูดไขมันเริ่มต้นเพียงจุดละ 9,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นใครสนใจบ้างตอนนี้โอ้โหเห็นคนนะคะสนใจการดูดไขมันมากๆเลยใครสนใจอยากดูดไขมันส่วนไหนลองพิมพ์ในส่วนที่ตัวเองอยากดูดไขมันเข้ามาสิพิมพ์เข้ามาให้น้องคร่าวๆหน่อยค่ะว่าสนใจอยากดูดส่วนไหนส่วนหน้าท้องเอยต้นขาเอยต้นแขนเอยเหนียงเอยสามารถดูดได้หมดเลยนะคอมเมนต์เข้ามาเลยจ้ะคอมเมนต์เข้ามารัวๆเลยเดี๋ยวเราก็ให้ดูไขมันที่ไหลตามสายแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้ดูไขมันที่ไหลตามสายแบบนี้เลยนะคะแผลใหญ่ไหมคะแผลไม่ใหญ่ค่ะเป็นแค่รอยรูรอยจุดนิดเดียวเองคุณผู้ชมค่ะคุณอรุณขึ้นมาแล้วคุณอรุณขึ้นผู้แชร์ด้วยเราก็บอกว่าสวัสดีค่ะนอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดูไขมันที่คิวคลินิกเจ็บน้อยฟื้นตัวไวที่สำคัญทำไปแล้วนะคะบอกเลยว่า
จ้ะ ใช่
ไขมันออกเยอะลดเปลี่ยนแน่นอน
ใช่แล้ว ก็คือหลังดูดเสร็จทันทีสัดส่วนตรงที่เราดูดเนี่ย
ค่ะ
จะเล็กลงทันทีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านขาจะเห็นผลทันทีหลังดูดเลยนะคะและที่สำคัญข้อดีของเครื่อง Vaser ที่เราใช้ดูดเนี่ยหนึ่งเลยเขาจะมีขั้นตอนในการละลายไขมันค่ะคุณผู้ชมทางบ้านขาการละลายไขมันเนี่ยคือการ melt ไขมันจากที่จับตัวกันเป็นก้อนๆแข็งๆให้ออกมาเป็นของเหลวให้เปรียบเสมือนก้อนเนยคุณผู้ชมก้อนเนยที่จับตัวเป็นแข็งๆอยู่นะคะพอละลายเสร็จให้ออกมาเป็นของเหลวเมื่อไขมันออกมาเป็นของเหลวเมื่อนำหัวดูดเข้าไปดูดอย่างนี้คุณผู้ชมจ๋าไขมันก็จะออกมาเป็นน้ำๆแบบนี้เลยออกมาเยอะแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณอรุณบอกว่าเพิ่ง 5:30 ค่ะอ๋อ
คุณอรุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
คุณอรุณอยู่ต่างประเทศหรอ
คุณอรุณอยู่ที่อ๋อเหมือนจะจำได้ว่าคุณอรุณน่าจะอยู่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหรอ
น่าจะใช่
ญี่ปุ่นหรืออยู่ไหนนะไหนคุณอรุณลองตอบแบบตอบมาเลยว่าคุณอรุณอยู่ที่ไหนนะคะคุณอรุณบอกว่าอยากดูดต้นขาค่ะคุณผู้ชมท่านอื่นล่ะคะอยากดูดตรงไหนบ้างนะคะคุณหมอก็ดูดเรื่อยๆโดยใช้ความปราณีตมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านและที่สำคัญนะเครื่อง Vaser เนี่ยดูดไขมันออกมาได้เยอะและที่สำคัญป้องกันนะคะความ ช้ำเลยเรียกว่า ทำให้ช้ำน้อยบวมช้ำน้อยเพราะว่าหัวดูดของเขานะคะดีตรงที่ว่าหลีกเลี่ยงเส้นเลือดไม่รบกวนเส้นประสาทนะคะไม่รบกวนเนื้อเยื่อรอบๆนะคะเพราะฉะนั้นนะดูดไขมันที่คิวคลินิกนะคะบวมช้ำน้อยเจ็บตัวน้อยไม่ต้องลางานไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะโอเคคุณผู้ชมค่ะอยากดูไขมันในส่วนไหนอยากดูไขมันมุมไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวให้ดูไขมันตามสายดีกว่านะคะได้ดูไขมันที่ออกมานะคะโอ้โหเป็นไขมันล้วนๆเลยเนาะ เป็นไขมันล้วนๆเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะหากใครสนใจนะคะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ไหนพี่ข้าว
0834291999 ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
อยู่เกาะอังกฤษอ๋อ
อ๋
อยู่เกาะอังกฤษเวลาช้ากว่าที่ใด
อ
กี่ชั่วโมงนี่ 5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเราเท่าไหร่เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง โอ้โห
โอ้โห
นะคะ แสดงว่าเวลานี้คือต้องบอกเลยว่าเรทไปกว่ากันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
จะไม่ค่อยเห็นไลฟ์ตอนเช้าเพราะตื่นไม่ทันนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไร
พี่อรุณจะมาตอนดึก
พี่อรุณจะมาช่วงแบบว่าเย็นๆหน่อยเย็นๆแบบบ่ายๆอย่างนี้นะคะ
ๆใช่แล้ว ใช่แล้ว
สวัสดีคุณนันตยายังไม่นอนเลยคุณนันตยานะคะ
เออ เราก็ยังไม่นอน
ใช่ เรายังไม่นอนเพราะว่าเรามารีวิวเคสให้ดูกันนะจ๊ะใครอยากดูดไขมันด้วยเครื่อง
ค่ะ ใช่แล้ว
Vaser ที่เป็นต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
Vaser Smooth เครื่องใหม่ล่าสุด
ที่สุด
ดูดกระชับฟื้นตัวไวนะคะ
ค่ะ
ไม่เจ็บตัวนานนะคะ บอกเลยว่าที่คิวคลินิกเลยเริ่มต้นแค่จุดละ7จุดละ
ค่ะ
9,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นเองนะ
ใช่แล้ว
ใช้เป็นการดมยาสลบค่ะตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถดูดไขมันลงไปในชั้นที่ลึกได้นะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้ไขมันที่ได้ออกมานะคะมากกว่าปริมาณเลือดด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ ใช่แล้ว คุณชาเขียวไข่มุกนะคะคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะราคาเท่าไหร่นะคะเริ่มต้น 9,000 กับอีก900 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมทางบ้านคุณหมอนะเพิ่งดูดไปนะคะแขนเพียงข้างเดียวเท่านั้นนะคะไขมันออกมาได้เยอะมากๆเลยนะคะหากใครสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0834291999 นะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมติดต่อเข้ามาเลย 0834291999 นะคะ
คุณหมอดูเสร็จหนึ่งข้างแล้วเหรอ
ค่ะ
ใช่ลองเทียบกันดู
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมว่าข้างหนึ่งที่ดูดแล้วกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ดูดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจ๋าเราดูกันเลยอ๋อน้องบีบียังไม่นอนเลย
ได้ ได้ ค่ะ อืมค่ะ
น้องบีบีเข้ามาชมด้วยทักทายกันหน่อยเร็วนะคะ
ค่ะ
นะจ๊ะ
อ่ะ
คุณพี่อรุณทางเกาะอังกฤษเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ให้ดูหน่อยเร็ว
ค่ะ
คุณพี่อรุณจ๋า
ไป โอเค
วิดีโอ
เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันเนาะ
ค่ะ
เราไปดูเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะโอเคเปรียบเทียบกันให้เห็นสองข้างแบบนี้เลยเนาะคุณหมอเนาะว่าข้างที่ดูดนะคะกับข้างที่ยังไม่ได้ดูดเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงพร้อมแล้วนะคุณผู้ชม
ไม่มีคนเลยเหรอ
ดึกแล้วไงคุณหมอ
<laughs>
ดึกแล้วไงเดี๋ยวให้พยาบาลยกแขนได้ไหมหรือว่า
ไม่ต้องยกเลย
ไม่ต้องยกเลยใช่ไหมคุณหมอ
วางไว้เนี่ย
โอเคคุณหมอทำงานยันหว่างเลยหรือนะพี่อรุณถามได้พี่อรุณดูพร้อมกันนะ1 2 3อันนี้คือข้างที่ดูดนะคะข้างที่ดูดไปแล้วนะคุณผู้ชมดูเลยโอ้โหหายไปเลยเนาะคุณหมอเนาะตรงท้องแขนแบบนี้นะคะตรงที่เรียกว่าเป็นรวงผึ้งรังผึ้งตรงนี้คือหายไปเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะแต่ดูอีกฝั่งหนึ่งไหมคะคุณผู้ชมใครอยากดูอีกฝั่งกด 1เข้ามาให้น้องข้าวค่ะกด1เข้ามาให้น้องข้าวข้าวค่ะโอ้ยน้องนมออกมาขโมยซีนหมดแล้วคุณหมอตอนนี้คนไม่ได้โฟกัสแขนแล้วนะคนไปโฟกัสเนินนมหมดแล้วนะคุณหมอนะคุณอรุณบอกว่าอยากกลับไปหาคุณหมอแต่กลับไม่ได้เดี๋ยวรอเลยคุณอรุณคะโอเคอันนี้ข้างที่ดูดนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้ข้างที่ดูดนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้คือข้างที่ดูดนะคะเดี๋ยวดูเลยข้างที่ยังไม่ได้ดูด
โอ้ยนม น้องนมยายจะโผล่มาช่วยดูด้วย
โอ้โหคุณหมอเป็นรวงผึ้งแบบนี้เลย นี่คุณผู้ชมเห็นไหมข้างที่ยังไม่ได้ดูดนะ ข้างที่ยังไม่ได้ดูดจะมีลักษณะที่เรียกว่าท้องแขนที่ใหญ่มากนะคะไขมันสะสมนะคะทำให้ลักษณะแขนนี้ห้อยย้อยนะคะเป็นรวงผึ้งแต่ดูดไปแล้วปุ๊บนี่หายไปแล้ว เรียบไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะโอ้มีคนกดหนึ่งคุณอรุณกดหนึ่งคุณณัตยากดหนึ่งนะคะคุณนงลักษณ์กดหนึ่งเข้ามาแล้วค่ะให้เปรียบเทียบอีกรอบ สุดยอดเลยเนาะคุณหมอ
อืม
มันหายไปเลยคุณหมอคะ
เนี่ยนอนท่าเดียวกันนะท่ากางแขนนะ
ใช่ แล้วถ้าดูดออกเยอะๆอย่างนี้มันจะมีผลเสียอะไรไหมคะคุณหมอ
ก็ต้องระวังครับ
ค่ะ
การดูดออกก็ต้องระวังต้องดูดในขนาดที่พอดีพอดี
ค่ะ
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
อ๋อคุณหมอก็ต้องมีการวิเคราะห์ประเมินก่อนอยู่แล้ว
แต่จริงจริงๆคือถ้าพูดกันตามตรงนะสำหรับการดูดไขมันสำหรับแพทย์เฉพาะทางผมว่ามันเป็น
ค่ะ จ้ะ
เรียกว่าการผ่าตัดที่ค่อนข้างปลอดภัยเลยแหละ
ค่ะคุณหมอ
ไม่ได้มีอันตรายอะไรเลย
ค่ะ
นะครับถ้าเราทำถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืมก็เราใช้หมอจริงๆในการดูดเราไม่ได้ใช้ผู้เชี่ยวชาญในการดูดใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ใช่ ใช่ไม่น่ากลัวเลยผมก็งงว่าทำไมถึงต้องดูดแล้วเสียชีวิตกันมันไม่
อ่า น่ะงงเนาะของเราก็แบบหลับไปเลยตื่นขึ้นมาก็มีแขนเรียวๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะคุณชาเขียวกดหนึ่งเข้ามาแล้วคุณอรุณบอกว่าว้าวเลยค่ะทำนมที่นี่เริ่มต้น
ครับ
45,000 กับอีก900 บาทเท่านั้นนะคะคุณจัมเปอร์ค่ะโอเคเปรียบเทียบเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะทำการดูดต่อแล้วจำข้างนี้
อืมอืมอืม
จำข้างนี้นะคุณผู้ชมแบนๆแบบนี้นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะโอ้โหเปลี่ยนไปมากค่ะคุณผู้ชมทางบ้านจำไว้แบบนี้มาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะหลังทำเสร็จทั้งสองข้างนะคะว่าจะแบนราบขนาดไหนนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะโอเค นะจ๊ะเดี๋ยวเรานะคะให้คุณหมอดูดต่อดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่คุณหมอดูดเสร็จนะคะจะเห็นความแตกต่างขนาดไหนนะใช้เวลาอีกประมาณกี่นาทีดีคะคุณหมอคะ
ก็สักครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงนะคะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะอย่าเพิ่งนอนกันก่อนหรือว่าใครนอนแล้วนะคะเพื่อไม่พลาดการอัปเดตก็กดติดดาวไว้เลยกดติดดาวที่หน้าเพจ Facebook ของทางคิวคลินิกไว้เลยนะคะสวัสดีค่ะ